สนามเลือกตั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่1ของพรรคพลังประชารัฐสอค้าว่าจะเกิดความวุ่นวายขึ้นพอสมควรกับ2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วและก็อาทิตย์นี้ครับ2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ซึ่งเป็นกรรมการบริหารของพรรคพลังประชารัฐได้เดินทางไปทำกิจกรรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แล้วก็มีเวทีอยู่เวทีหนึ่งครับก็มี ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1ขึ้นไปพูดบนเวทีปราศัยเป็นการสนับสนุนสจ.สุภาพขุนศรีให้ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1และบนเวทีเนี่ยนอกจากจะเป็นการพูดสนับสนุนสจ.สุภาพแล้วยังมีการว่ากล่าวไปถึงสสดร.รงค์บุญสวยฝันด้วยว่าควรจะย้ายไปลงเขตเลือกตั้งที่2ไม่ควรจะลงเขตเลือกตั้งที่1ซึ่งถ้าลงเขตเลือกตั้งที่1หมายถึงว่า2คนในเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยมีผู้ที่เสนอตัวจะลงสมัครรับเลือกตั้งอยู่2คน ก็คือสจ.สุภาพขุนศรีและก็ดร.รงค์บุญสวยฝัน แน่นอนว่าพรรคจะต้องคัดคนใดคนหนึ่งลงสมัครรับเลือกตั้ง ดร.รงค์บุญสวยฝันปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสสในเขตเลือกตั้งที่1อยู่แล้วนะฮะ แล้วในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วคือปี 2562 เนี่ย ดร.รงค์บุญสวยฝันก็แข่งกันกับสจ.สุภาพขุนศรีสจ.สุภาพเนี่ยลงในนามพรรคภูมิใจไทย แล้วดร.รงค์บุญสวยฝันเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชารัฐ ดร.รงค์บุญสวยฝันเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง แล้วก็เป็นสสมาครบ4ปีแล้วนะฮะแต่ว่าสจ.สุภาพยืนยันว่าเขาก็จะลงเขตหนึ่งดร.รงค์บุญสวยฝันก็ยืนยันว่าจะลงเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่1ในนามของพรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกัน สองคนนี้จะต้องให้กรรมการบริหารพรรคเป็นคนตัดสินแล้วนะครับว่า จะให้ใครเป็นคนลงสมัครรับเลือกตั้งกันแน่นะครับเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยต่างก็กล้าการันตีตัวเองว่าเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1สจ.สุภาพก็คือเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตเลือกตั้งที่1ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันซึ่งในส่วนของดร.รงค์บุญสวยขวัญก็บอกว่าเขาก็เป็นสสไง เขาก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งที่1นี้ เขาควรที่จะได้สิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งที่1นี้เป็นคนแรก ส่วนคนที่2จะมาเบียดจะมาอะไรยังไงเนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะชี้ได้นอกจากคณะกรรมการบริหารพรรคจะเป็นคนชี้ขาดว่าจะเอาใคร แล้วอย่าลืมว่าดร.รงค์บุญสวยขวัญเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรค และเป็นหนึ่งในกรรมการสรรหาผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะฮะนี่คือปัญหาที่ เกิดขึ้นแล้วในเขตเลือกตั้งที่1ของพรรคพลังประชารัฐในจังหวัดนครศรีธรรมราช รอการตัดสินนะครับว่าใครจะได้ มีโอกาสลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1ซึ่งเขตเลือกตั้งที่1ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย นอกจากมีดร.รงค์บุญสวยฝันที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสและได้เป็นสสแล้วก็มีสจ.สุภาพขุนศรีมาแข่งด้วย พรรคอื่นเนี่ยนะฮะพรรคอื่นอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งคุณราชิต สุดพุ่มนะลงสมัครรับเลือกตั้งคุณราชิตก็เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี แล้วก็ยังมีผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทย ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะ แล้วไม่แน่เขตเลือกตั้งนี้อาจจะมีสายันยุติธรรมมาลงแข่งด้วยอีกคนหนึ่งถ้าหากว่าเขตเลือกตั้งออกมาแล้วเอื้อให้กับคุณสายันที่จะย้ายเขตจากเขตเลือกตั้งย่านท่าศาลา มาอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเคยทำกิจกรรมในอำเภอเมืองมาสมัยเป็น สมาชิกสภาท้องถิ่นแต่ว่าถ้าเขตเลือกตั้งเนี่ยมันแบ่งเอาบางส่วนของอำเภอเมือง อำเภอท่าศาลามาขึ้นอยู่กับเขตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งหนึ่งเนี่ยคุณสายันก็มีโอกาสที่จะ ย้ายมาสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1เช่นเดียวกันนะฮะ จับตาดูนะครับว่าเขตเลือกตั้งที่1นี้เนี่ย พรรคพลังประชารัฐจะตัดสินใจเอาใครลงสมัครรับเลือกตั้ง จะดันดร.รงค์ไปลงในระบบบัญชีรายชื่อแล้วก็เอาสจ.สุภาพมาลงหรือไม่แล้วก็ลองจับตาดูว่าเขตเลือกตั้งนี้ใครจะได้มีโอกาสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่1ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ